ช่วงนี้ค่ะอย่างที่บอกเรามีภาพบรรยากาศสนุกๆ จากงานคอนเสิร์ต RS Meeting Concert สองพันยี่สิบสี่ Dance Marathon สอง นะคะ งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าสายแดนถูกใจมากเต้นกันไม่หยุดเลยกับศิลปิน RS ในยุค เก้าสิบ และ สองพัน นะคะ เขามีแบ่งทีมกันด้วยนะพี่แอม
อ่าอ่าอ่า
แบ่งทีมในคอนเซปต์สีเขียวสะท้อนแสง ทั้งทีม A นะคะ Elite เท้าติดไฟนำทีมโดยพี่ทัศน์นะคะไวตามิน A แล้วก็วงบาซู ส่วนทีม B ขาซิ่งอินเตอร์ ชวนไปตื้นกับวงแรปเตอร์ พี่โดมอนันต์อันวา แล้วก็การขึ้นคอนเสิร์ตแบบโซโล่ของวอยเกรียงไกรหนึ่งในดูโอ เจ อาร์ วอยในตำนานนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหล่อเต้นแบบเป๊ะเหมือนเดิมเลยพี่แอม
นั่น
และทีม C นะคะ แก๊งสเตอร์หัวโจกต้องยกให้คนนี้เลย พี่เต๋าสมชายนะคะลิปออย
อ่า
บอยสเกลพี่เจมส์เรืองศักดิ์แล้วก็ทีม D นะคะ สาวแซ่บสับสู้ เด้งไม่หยุดกับเกิร์ลลี่เบอรี่ค่ะ ที่มาพร้อม special guest อย่างกระแต อาร์มโต้รุ่งและลาฟี่แนนซี่ ทุกคนเนี่ยพากันไปย้อนเวลาขึ้น ยู เอฟ โอ อีกครั้งด้วย โอ้โห แดนกันฉ่ำแบบ สี่ ชั่วโมงเต็มๆ ไม่มีหยุดเลยค่ะ
โอ้สนุกมากเลยอ่ะต้องเรียกได้ว่าแบบทุกคนนะแบบชอบมากๆนี่ผมดูแล้วผมยัง happy เลย เออเอาไม่ขึ้นเหรอ
โอ้โห
สำหรับใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรได้ดูวันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะ
ค่ะ นี่ยุคพี่แอมเลยใช่ไหมเนี่ย
โหดูแล้วตื่นเต้นอยากจะเต้นไปด้วยเลย
เติบโตมากับยุคนี้
ครับผม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.